ตอนที่สามร้อยเก้าสิบห้าสาเหตุการมาของลั่วจิน แต่ถึงจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกเสียทีเดียว เพราะโจโจอ่านออกแค่อักษรจีนตัวเต็มเธอแค่ไม่รู้จักอักษรจีนตัวย่อเท่านั้น เมื่อลงมาจากภูเขาแล้วผู้คนส่วนมากก็มักจะใช้อักษรจีนตัวย่อ จู่ๆฉินเลี่ยก็คิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ว่าความคืบหน้าทางการเรียนของโจโจนั้นไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆดูเหมือนว่าจะต้องปรับเรื่องนี้เสียแล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องนี้ ฉินเลี่ยหันไปมองรอบๆจากนั้นเขาก็พูดกับโจโจว่าไปกันเถอะไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า ตกลงค่ะค่ะเมื่อโจโจได้ยินคำว่ากินข้าวแววตาของเธอก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที เธอรีบยกศีรษะไปมาด้วยความสบายใจ จินเป่าที่อยู่บนไหล่ของเธอนั้นก็จ้องมองกระดาษในมือของเขาอย่างไม่ละสายตาและมันก็ยังถอนหายใจอย่างโล่งอกอีกด้วย อย่างน้อยๆบ้านหลังนี้ก็ยังมีคนที่พึ่งพาได้ เขาพาเด็กทั้งสองคนไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเลือกนั่งห้องส่วนตัว จากนั้นก็ยื่นกระดาษที่อยู่ในมือให้กับโจโจแล้วว่าโจโจหนูรู้หรือเปล่าว่าในนี้เขียนว่าอะไร โจโจส่ายศีรษะเพราะไม่รู้เธอถึงได้โยนมันลงถังขยะไปเธอคิดว่ามันเป็นกระดาษที่ไม่ใช่แล้วเสียอีก คุณพ่อคะมันสำคัญมากเลยหรือคะ อือมันสำคัญมากเลยล่ะฉินเลี่ยพูดออกไปตรงๆนี่เป็นฝีมือของลั่วจินและบนนั้นก็เป็นวิธีที่จะจัดการกับเย่หลิงเฟิง อะไรนะ โจโจถึงกับอ้าปากค้างในทันทีหลังจากนั้นเธอก็ก้มศีรษะไปและหยิบมันขึ้นมา หนูถือมันกลับด้านแล้วล่ะฉินเลี่ยเอ่ยอย่างจนใจ อ๋อค่ะโจโจพลิกมันกลับมาแต่ก็ยังอ่านไม่ออกอยู่ดีเธอทำได้แค่อ่านตัวหนังสือที่เขียนคล้ายกับตัวอักษรจีนตัวเต็มเท่านั้นแต่มันก็ยังจับใจความไม่ได้อยู่ดี เธอเงยหน้าขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากฉินเลี่ย ฉินเลี่ยพลิกกระดาษหน้าหนึ่งขึ้นมาก่อนจะชี้ไปด้านบนนี่ก็คือเป้าหมายที่เขามาหาหนูในครั้งนี้ นี่ไม่ใช่แผนการแต่มันเป็นประกาศอันหนึ่งนั่นเอง ด้านบนนั้นเขียนเอาไว้ว่าจะต้องเลือกหัวหน้ากลุ่มมังกรเสือหมาป่าและกลุ่มจิตวิญญาณฉินเลี่ยเดาว่านี่จะต้องเป็นการแข่งขันที่องค์กรของเย่หลิงเฟิงกำลังทำอยู่ ส่วนการแบ่งกลุ่มนั้นกุญแจมือที่เขาให้กับโจโจจะเป็นตัวบ่งบอกถึงกลุ่มนั้นๆได้ และลั่วจินก็น่าจะเป็นกลุ่มจิตวิญญาณ ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้อย่างเฉพาะเจาะจงแต่อย่างใดและมันดูไม่ค่อยเหมาะสมที่จะเอาสิ่งนี้มาจำแนกประเภท เขาพูดอย่างกระชับว่าพวกเขาจะจัดการแข่งขันและเย่หลิงเฟิงกับลั่วจินนั้นก็เป็นคู่แข่งกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็กระพริบตาปริบๆพวกเขาจะตีกันหรือคะ น้ำเสียงของเธอฟังดูตื่นเต้นท่าทางของเธอนั้นกำลังบ่งบอกว่าเธออยากไปดูการแข่งขันนั้นด้วยอย่างไรอย่างนั้น ฉินเลี่ยตอบอย่างไร้ทางเลือกโจโจมันอันตรายมากเลยนะ เพราะด้วยสถานะและตำแหน่งของเย่หลิงเฟิงแล้วคนทั่วไปถ้าไม่มีความสามารถพอคงไม่มีทางได้เป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้หรอกเพราะฝีมือมันต่างกันมากเกินไป ในเมื่อลั่วจินกล้าที่จะทำแบบนี้อย่างไรก็ตามเขาจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแน่นอน และสิ่งที่สำคัญก็คือเขายังคิดไม่ซื่ออีกด้วยเขาอยากจะใช้โจโจเป็นเครื่องมือในการข่มขู่เย่หลิงเฟิงและชินเลี่ยก็ไม่ชอบอะไรที่สกปรกแบบนี้ด้วย โจโจกระพริบตาและพยายามจะข่มความตื่นเต้นนี้ลงไปแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ชินเลี่ยถอนหายใจก่อนจะพูดต่อเขาก็น่าจะใช้หนูเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับเย่หลิงเฟิงดังนั้นหนูจะต้องอยู่ให้ห่างเขาไว้นะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็มีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาทันที เธอเอียงศีรษะพลางถามว่าหนูจะเป็นภาระของคุณพ่อปากไม่ดีหรือคะ ชินเลี่ยลูบศีรษะของเธอพลางพูดขึ้นก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเราแค่ป้องกันเอาไว้ก่อนก็เท่านั้น แม้ว่าโจโจจะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ แต่ว่าสถานะของเย่หลิงเฟิงนั้นก็ค่อนข้างพิเศษในเมื่อพวกเขาต่างก็ยอมรับกันและกันแล้วเรื่องนี้ก็ย่อมปกปิดไม่มิดอีกต่อไป แต่ก็ดีที่ลั่วจินเพียงแค่หวังผลการแข่งขันเท่านั้นเขาคงไม่คิดอยากจะสังหารโจโจจึงถือว่าเขานั้นยังไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจ จินเป่าได้แต่พยักหน้าซ้ำ ฮ่าฮ่า ถูกต้องแล้วเจ้านายคนก่อนของมันนั้นร้ายกาจมากเขามักจะเจ้าเล่ห์แบบนี้แหละ เขาไม่ใช่คนชั่วร้ายอะไรแต่ก็ไม่ใช่คนดีอะไรเลย เมื่อมองไปยังเจ้าแมวสีดำโจโจก็เข้าใจในทันทีจินเป่าแกนี่เยี่ยมจริงๆเลยแกเอามันกลับมาใช่ไหม